สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่
กาแฟบ้านไทยลือ
ฮ่าฮ่าใช่แล้ว
อำเภอปัวเป็น อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ ที่วัดภูเก็ต
ภูเก็ต
อยู่ไหนแล้ววันนี้ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดศรีมงคลหรือว่าวัดก่งนะคะ
เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวไปดูว่าที่พักเป็นไง โอเค
ให้ดูเลขทีนะให้ดูเลขทีนึง
เดี๋ยวดูเลขดูเลข จริงๆมันนี่เขาขีดล่างนี่มันเป็นอย่างนี้นี่
ก็คืออันนี้นะ อันนี้นะ
นี่นะเออไปเล่นกันงวดนี้เต็มๆโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเค ค่ะค่ะโอเคนะ
อ่าตอนนี้เรามาถึงที่พัก แล้วนะครับน่านศิลารมณ์เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักเราคืนนี้ครับ ไปดูกัน เราจองห้อง ได้เป็นฝั่งโดมนะครับ เป็นนอนเรานอนเต็นท์โดมกันวันนี้ มีธารน้ำเล็กๆไหลมาจากน้ำตก นี่ครับโดมสอง คืนนี้เราจะนอนกันห้องนี้ โดมสอง บรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ โดมสองนาน้อยอ่านี่เข้ามาในโดมนะครับ ก็จะมีที่นอน มีพัดลมให้ นี่ครับ บรรยากาศในโดม เป็นโครงเหล็ก อ๋อ เป็นผ้า อ่า นี่ครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ได้เป็นผ้าใบอะไร ด้านในจะหุ้มด้วยเป็นผ้าสีขาว มีอุปกรณ์มีน้ำให้ อ่า นี่ ประตู บรรยากาศดี ฝั่งนี้โดมจะเป็นเหมือนหน้าต่างใส มองออกมาได้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปน้ำตกกันค่ะ
น้ำตกอะไรไม่รู้
น้ำตกอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
<laughs>
<laughs>
เขาบอกว่าปั่นจักรยานไปได้
ประมาณสี่ห้าร้อยเมตร
เออ ก็คือครึ่งกิโลอ่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นครึ่งกิโลที่ต้องปั่นขึ้นเขาทางชันหรือเปล่า สงสัยจะปั่นกันหูตาแหก
น่าจะ แต่มันก็สะดวกไงก็คือเราจอดรถ
<laughs> ปั่นกันหูตาแหก
เอาไว้ที่พักแล้วเราก็ไปปั่นจักรยานเล่นกัน
โอเค ดูที่พัก อันนั้นคือที่พักเป็นบ้านเป็นหลังกันนะครับ
อืมเพิ่นว่าเต็ม
เต็มครับ จองไม่ได้ครับ เราเลยนอนโดมแทน <laughs>
เดี๋ยวเราจะ ปั่นจักรยานพอดีว่าที่พักเขาจะมีจักรยานให้เรา
เออเนี่ยมีแบบปั่นเป็นทีมด้วย
ปั่น
ผมว่าอย่าเลย <laughs> ปั่นเดียวดีกว่า โอเค จะไปไหน
จะไปน้ำตก
โอเคไปแล้วระวังรถด้วย ไปแกงแฟนฉัน ทำไมเงียบเงี้ย ใช่
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกิน
เขาบอกว่าไม่ไกล
รักเพลินสดใส
โอ้รถรถระวังระวัง
เอออะไร
เนี่ยมีร้านขายของเนี่ย นี่มีชิ้น ถึงแล้วเหรอ เหรอ ไม่รู้ <laughs> ถึงยัง เฮ้ยใช่เหรอ
เขาเขียนต้องปั่นไปทางไหน
หรือปั่นขึ้นเขา ถึงแล้วเหรอ
อ่าคุณจะถาม จักรยานไว้ที่ไหนเดี๋ยวจะปั่นขึ้นไป
ไม่รู้ แถวนี้เหรอ
เพราะว่ามันน่าจะขึ้นไปข้างบน
นี่นี่อันนี้น้ำตกศิลาเพชร โอ้โหปั่นไม่ได้แล้วต้องจุง ระวังระวัง นั่น คุณไปทำท่อเขาหลุด
ต้องปิดน้ำก่อนไหมอ่ะ มาถึงน้ำตกศิลาเพชรแล้วนะคะ
สวยเชียว
สวยน้ำเย็นเย็นเย็น
ยังไม่ได้โดนน้ำนะแต่แค่ไอความเย็นเนี่ย ตีเข้าหน้าแล้วครับ
นี่ดูน้ำไปดูความใสความใส โอ้เย็นมาก
อันนี้ที่ไปไหลไปที่พักเราเมื่อกี้เนี่ยเหรอมั้งเนี่ย เป็นน้ำตกที่เอ่อ ทำขึ้นมาบางส่วนด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ป้ายมีตรงนี้
แล้วก็ไม่มีคนเลย เป็นหมู่บ้านที่เข้ามาลึกอยู่นะ ที่พักเรานี่ถ้า ถ้าไม่ตั้งใจมาคือมันมันไม่ได้อยู่ในเขตที่จะต้องเป็นทางผ่านอะ <laughs> เข้ามาซะลึกเชียว โอ้โห
น้ำฟูนไหมล่ะ
อืม เย็นเนาะ
เย็นเย็น
ยังไม่ได้โดนน้ำ นี่อำเภอปัวจังหวัดน่าน
นี่ที่ขอลงไปหน่อยนะ
เขาบอกน้ำลึกด้วยนี่ มีป้ายบอก
นี่แค่ตรงนี้
โหก็ลึกอยู่นะ นู่นน่ะตรงนั้นน่ะลึก
โอ้
เป็นไง
เย็นมาก
นู่นน่ะไปเดินแกว่งเท้าได้แต่ตรงนี้ลึก ถ้ากระโดดเล่นน้ำอะโอเค นี่ครับ น้ำใสนะใสเลยใสมากด้วย
อ๋อตรงนี้มันก็ลึกแล้วแหละ
บนนู้นเป็นอะไรอีกวะเนี่ย นี่มาบนนี้ สวยเลย คือมันมีแบบลมโชยแบบเย็นๆมาตามเนี่ย แง่งเขา
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอยฉันคอยอุ่นใ
แฟนขาช้า
มาถึงน้ำตกแต่ไม่กล้าเล่นน้ำตกนะครับเพราะ
จ
ขาช้า
มันเย็นเหมือนเอาเท้าไปแช่ในถังน้ำแข็ง <laughs>
เย็นอ่ะ
ตอนกลางวันเนี่ยแดดร้อนก็จริงครับแต่ด้วยความที่ว่าอากาศมันเย็นนะ แล้วน้ำตกเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย นู่นไปนู่นแล้วนู่นยายจุ๊บแจง แช่น้ำระวังเดินดีๆนะ โขดหินนั้นน่ะสวย มียุงด้วยระวังด้วย
นี่ตรงนี้ทุกคนตรงนี้สวย
โอ้โหเย็นเจี๊ยบ โอ้ย
เป็นไง เหมือนแค่อยู่ในถังแข็งป่ะปลาเต็มเลยปลาตัวเล็กๆอ่ะ
เหรอนี่ถ้าเอาเบียร์มาแช่นี่ได้เลยเนี่ย
เออ
ตายแล้วเดินแป๊บเดียวมันขาชาเลย
นะ
เราจะทำอะไรกันตอนนี้
เราจะมารีวิวที่พัก ตอนนี้อากาศเย็นมากเลย
เราไปเดินดูไฟ
โอเค
ยามค่ำคืน อย่างนี้
นี่แล้วว่านี่
อืม
นี่นี่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ
อืม
นี่พี่นำโชค เห็นไหมเห็นพี่นำโชคไหม
จอดอยู่ตรงนี้เลย
พี่นำโชคจากตรงทางเข้าเลยจ้ะ
นี่ มีกองฟาง อุณหภูมิเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าไม่ได้เอามือถือมา
อ้าวแล้วทำไมไม่เอามา อ๋อ ชาร์จไว้ใช่ไหม
อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสี่เองเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวขอ refresh ทีหนึ่ง มันบอกว่ายี่สิบสี่
อืม
อืม
ยี่สิบสี่แต่เย็นนะเยือก
บ้านป่าตอง เอาทำไมขึ้นบ้านป่าตองมา ตรงนี้มันบ้านป่าตองเหรอ บอกอุณหภูมิต่ำสุดสิบ สิบเจ็ด แต่ตอนนี้ยี่สิบสี่ แต่ทำไมมันเย็นจะเยือกอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
ไปดูกัน นี่เดินขึ้นนี่สิครับ
โอเคไป
<laughs> ไป อันนู้นโซนบ้านเรา ไปโซนบ้านเราก่อนไหม
อืม ร้านโซนบ้านเรา
เฮ้ย บ้านเราอะทีหลัง <laughs> ไปถึงนี่ก่อน
อ่ะโอเค
<laughs> เพราะยังไงเราก็ต้องกลับบ้านเราอยู่แล้ว
อันนี้คือโซนด้านข้าง ที่จะไป ตรงนั้นก็จะเป็น information
ใช่
แล้วก็จะมีร้านกาแฟอยู่นั้น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
เป็นร้านกาแฟในอนาคต
ใช่ ร้านกาแฟในอนาคต
ใหม่สุด ที่นี่เพิ่งเปิดได้เดือนกว่าๆ <laughs> เดือนหรือสองเดือนนี่แหละ
ไม่อยากจะบอกว่า กินซียังรีบเลย
เออ เพิ่งทา เฮ้ย เขาบอกให้ขึ้นไปถ่ายวิวข้างบนได้
โอ้โห โอ้โหสวย
กลางวันก็ไม่ถ่ายกันนะเราอะ
อ่ะ
<laughs> ถ่ายกลางคืน
เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนเราขึ้นเราขึ้นตรงนี้ก่อนเราขึ้นตรงนี้ก่อน
โอเค เดี๋ยว เป็นไงข้างบน ดูดีไหมอากาศ
เย็น
แสดงหน่อย
สวยปะสวยไหม
ก็สวยอยู่นะ สุ่มไก่ <laughs> สุ่มไก่
แล้วก็มีโลกกันมีไข่
เฮ้ยควรจะสตอรี่ตรงนี้หน่อยนะ
เออ
ว่าไหม กระโดดโลดเต้น
เอาตอนไหน เอาตอนไหนเอาตอนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอวิวหน่อย ขอวิว
เนี่ยนี่สวย
นู่นครับ อันนั้นที่พักเรานะครับ
เนี่ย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 
จะเป็นโดม
นี่ดูถ่ายตรงนี้นี่นี่
จะเป็นโดม
ถ้าเป็นเหมือนรถนี่ เหมือนกลางนา
ไหน
เห็นไหมรถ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 แดงรถแดง รถแดงรถแดง น่ารัก
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래. Love is true.
간지럽게 만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만 아직은 무거운 구두의 뒷굽 차라리 벗어버리고 싶은 이 밤의 끝. 손을 내밀어줬으면 해. 맨발로 너에게 뛰어갈 수 있게끔 복잡하.
โอเค สายแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกจาก น่านศิลารมณ์ แล้วก็เดินทางไป บ่อเกลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่สี่ นะครับของการเดินทาง เดี๋ยวระหว่างทางนะครับ เราอาจจะหาที่แวะ หาร้านกินนะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วยในตัว เราก็จะใช้เส้นทาง ผ่านถนนลอยฟ้าไปยังจุด ชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็เข้าบ่อเกลือ อีกครั้งนะครับ แล้วก็พักที่ ปลายนาโฮมสเตย์นะครับ หน้าตาเป็นยังไง เอ่อ ยัง เดี๋ยวยังไม่รู้ ยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูของจริงนะครับ เห็นเขาบอกว่าอยู่เชิงเขา นะครับ คืนนี้เราคงได้นอนแบบกระต๊อบอีกหนึ่งคืน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเจอกัน